สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้จะนอนละ เปิดเลย ก็ จะรีบนอนแล้วนะครับ พอดีว่ายังไม่ได้กินข้าวนะครับ ทำกิจกรรมส่วนตัว อยู่นะครับ ก็เลยมากินดึกหน่อย จะสี่ทุ่มแล้ว ครั้งแรกในชีวิต แอลกอฮอล์จี๊ดมากเลยเหล้ารัม เพิ่งกินครั้งแรกนะ บาคาร์ดี้บีเซอร์ และเป็นรสชาติแรกด้วย เนี่ยมันเขียนว่า rum mixed drink นะครับ เนี่ยภาษาอังกฤษมันบอก เหล้ารัมนะครับ มันก็มีหลายแบบนะครับ วันนี้ผมได้ไปดูที่ท็อปนะครับ มีหลายตัวมีแคปตันมอร์แกน แล้วอะไรอีกไม่รู้สารพัด แล้วก็มีรีวิว เหล้ารัมมันมีเหล้าผสมคาราเมลด้วยนะ มี white rum มี dark rum นะครับ แต่แอลกอฮอล์แรงจริง แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นเหล้าผสมแบบโซดาเลมอน มีอะไรก็คุยกันได้นะ ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ สวัสดีครับหัวหน้า กินข้าวเดี๋ยวไปนอนแล้วครับหัวหน้า นี่ถ้าเย็นนี้แม่งโคตรขมอะ จี๊ดจริงๆ นึกว่าแม่งแอลกอฮอล์นิดหน่อยจริงๆนะ มันบอก แปดเปอร์เซ็นต์ นะกินไปโอ้โห อันนี้ครั้งแรกในชีวิตผมพูดจริง ยี่ห้อบาคาร์ดี้ ถ้าเราเคยดูพวกหนังโจรสลัดเราจะรู้ว่าเหล้ารัมมาจากไหน ถิ่นฐานแบบของมันน่ะ มันจะอยู่แถวแถบ แคริบเบียนน่ะ เดี๋ยวจะลองอะไรใหม่ๆมั่ง ไม่อยากแบบจมปลักอยู่ที่เดิม นะครับ สวัสดีคนดูมาใหม่นะครับ เท้าไปเนี่ย เดี๋ยวจะไปนอนละก็ แวะมาดูผมก็ได้ไม่คุยไม่เป็นไรนะครับ ไม่คุยไม่ว่าง เคี้ยวหน่อยค่ะจะติดคอเอาครับขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงครับ ครับคุณแม่น้องไอซ์นะครับ สวัสดีครับฟ้า ไม่คุยก็ดูได้ครับไม่ว่าอะไรดูเอาแบบขำๆนะครับอย่า ถ้าอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีคือ อย่าเอาตามนะครับถ้าคิดว่าไม่ดีคือไม่เป็นไรครับแบบ ใช้วิจารณญาณในการรับชมผมก็ได้นะครับ ผมไปซื้อไวน์มาแล้วนะ แต่ยังหาฤกษ์ไม่ได้ เดี๋ยวหาฤกษ์ได้ก็จะจัดเต็มเลยแบบว่า จะทำแบบห้องที่มันมีแสงเทียนน่ะ มีอยู่สี่เล่มนะตอนนี้เทียน ปิดไฟแล้วก็จุดแล้วก็กินเอาแบบบรรยากาศโรแมนต์ สวัสดีพี่ทวีชัยนะครับหลวงพี่จำได้อยู่ นะครับที่เรียนด้วยกัน ก็จะบอกว่าฟ้าหายไวๆนะไม่สบายก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็กินยาแล้วนอนนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไปทำงานไม่ไหวก็ ลาต่อก็ได้นะ บอกในฐานะแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วล่ะถึงกับไม่ค่อยอยู่ใกล้กันก็เถอะนะครับ อ้วนแล้วหล่อเลยค่ะโอ้ยพี่ขอบคุณมากครับ เมื่อก่อนผมผอมกว่านี้ เมื่อก่อนห้าห้าสิบถึงห้าสิบห้าใครเคยเห็นผมมั่งอะสมัยก่อนคือ ไม่ใช่ว่าสมัยโดนรถชนนะครับก็คือแบบว่า เมื่อก่อน ไม่มีใครเห็นผมหรอกผมว่าเนี่ย ผมเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมผมโดนน้ำเกลือเขาบอกว่าที่อ้วนเพราะน้ำเกลือผมว่าไม่จริงเสมอไป เพราะเมื่อตอนปี สองพันสิบสี่ ผมเป็นไข้เลือดออกนะผมโดนน้ำเกลือใช่ไหม พอออกจากโรงพยาบาลมามันก็ไม่อ้วนนะมันมาอ้วน ตอนเนี้ยเมื่อปีที่แล้วปลายปี ผมกินนะเฟรนช์ฟรายพิซซ่า พวกชีส เบอร์เกอร์อย่างเงี้ยของไขมันทั้งนั้นเลย แล้วต่อมาหลังๆกินพวกเหล้าพวกเบียร์อย่างเงี้ยยอมรับ สวัสดีครับพี่พารามาพี่อวนนะครับจำได้อยู่ พี่ขนมสวัสดีครับ สวัสดีครับที่มารับชม เอ้ยไม่ใช่พี่ขนมพี่ชายย่าเปลี่ยนชื่อแล้ว ขอโทษด้วยครับ เรียกติดชื่อเนี่ย พอดีว่า กินข้าวนะครับใกล้จะนอนแล้ว เนี่ย มีคนว่าผมอ้วนขึ้นน่ะ พี่จ๊ะเอ๋เขายังพูดเลยว่าผมอ้วนขึ้นจริงๆครับพี่ชายอ่ะ ก็ ไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับก็อยากเจอเหมือนกันไม่เจอเป็นปีละ ตอนนี้มีแผลที่หน้าเนี่ยดูดิ มีคนว่า หกล้มไม่ได้หกล้มครับเกา นะครับ ขอบคุณพี่ชายย่ามากครับที่มาดูแลเอ้ยมาดูผมไลฟ์สดนะครับ ไม่ค่อยไลฟ์สดเท่าไหร่แต่หลายคนก็แบบว่า คอยผมไลฟ์อยู่ก็ เจอพี่จ๊ะเอ๋ก็บอกพี่จ๊ะเอ๋ด้วยครับว่า คิดถึงนะครับก็ยังรักเหมือนพี่สาวเสมอครับสวัสดีครับคุณทัศน์สวัสดีครับเจ๊หมิงเปมิกา ไม่เจอกันนานเหมือนกันเจ๊หมิง เจ๊หมิงเนี่ยไม่เจอสี่ปีแล้ว ดูดีขึ้นครับนักรบย่อมมีบาดแผลครับขอบคุณมากครับพี่อ้วน อยากให้ไลฟ์เนี่ยผมกินแบบสไตล์คนตะวันตกเนี่ย คือกินข้าวกับเหล้ากับเบียร์นะครับ ลองอะไรใหม่ๆดูมั่ง รอรอขอบคุณครับ พี่ต๋องสวัสดีครับคืออยากได้อะไรที่แบบว่ามันใหม่ๆว่ะไม่อยากได้อะไรที่แบบเก่าๆเฮ้ยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ออกอาการแล้วพี่ มาละ เนี่ยแม่งนิ่มชิบหาย ไอ้ที่ออกอาการนี่คือแบบ แอลกอฮอล์เข้าแล้ว เหล้าลำนะพี่ เหล้าลำนะครับ บาคาร์ดี้รัมเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่ารัมนะครับเนี่ยภาษาอังกฤษดูใกล้ๆ เวลาออกอาการเนี่ยมึนจริงๆนะ ผู้หญิงเขาชอบกินกันไอ้บาคาดงบาคาดี้เนี่ย นะครับ ผมก็เลยลองจัดตามพวกผู้หญิงเขาบ้าง อยากได้อะไรที่นุ่มนวล คือแม่งนุ่มจริงๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้วอันนี้พูด จากใจของผมจริงๆนะ อยากให้ไลฟ์สดทุกวันเลยครับ ขอบคุณครับต่ออีกป๋องไม่ต่อแล้วพี่พอแล้ว ไม่ต่อแล้ว ต่อไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานไม่ได้ เนี่ยสี่ทุ่มหนึ่งนาทีแล้วถ้าต่ออีกโอ้โห เนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะบาคาดี้อันนี้ครั้งแรกนะ ผมบอกเลยผมสาบานเลยสำหรับ ยี่ห้อบาคาดี้นะครับครั้งแรกในชีวิตผมไม่โกหกนะ ผมไม่คิดไม่ฝันว่า บาคาดี้แม่งจะมึนอย่างนี้เหมือนกันนะ เคยลองแต่สเมอร์นอฟนะครับสเมอร์นอฟเป็นพวกโซดงโซดา เดี๋ยวกะว่าว่างๆจะไปเออไปลองวอดก้าเขาหน่อยนะครับ เอาไว้ไงเอาเดือนละครั้งแล้วกันนะไอ้พวกแบบ ซื้อชุดใหญ่นะครับ ถ้าซื้อชุดใหญ่ทีเดียวคือมัน มันเปลืองงบประมาณน่ะ พูดประมาณเนี้ย อ่ะ ใครที่เป็นคอเหล้าคอเบียร์ก็แชร์ให้เขาเห็นหน่อยนะ ใกล้หมดละ ไอ้เชี่ยแม่งบาคาดี้เมาจริงพี่ ผมนึกว่าเดี๋ยวแม่งเป็นน้ำแบบว่าอารมณ์อะไรไม่ใช่เหมือนที่เขาว่ามันเป็นเหล้าลำนะครับ บาคาดี้คือเหล้าลำ คือมันเป็นเหล้าที่แบบกินง่ายๆคือเหล้าประเทศนอก จะบอกเลยนะว่าแม่งกินง่ายทุก คือทุกแทบทุกยี่ห้อที่เป็นของแบบตะวันตกแม่งกินง่ายจริงเว้ยพี่ดาสวัสดีครับ คือ คุยได้นะพี่ดา คือแม่งกินง่ายจริงๆอ่ะ คือแบบว่า มันมีแต่ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วเริ่มอาการเริ่มมา พี่ดารู้จักแพรรี่ใช่ไหมผมเจอแพรรี่ประจำอยู่นะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อคือ โอ้เริ่มละ เริ่มมาอันนี้เรื่องจริงไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งนะ เนี่ยตาเยิ้มแล้ว <laughs> คือมันเมาแบบนุ่มอ่ะเออเนี่ยเนี่ยขนาดเป็นกระป๋องนะพี่ ถ้าผมกินแบบ ไม่รู้ต้าออกมาแล้วเดินหาตั้งนานเขินเลยอ๋อไม่ต้องเขินพี่ถ้าไม่เจอทักมาได้ผมไม่ได้หยิ่งนะครับผมเป็นคนที่แบบว่า คุยแบบสไตล์สนุกสนานนะเออผมไม่ได้แบบ คุยแบบว่า เหยียดใครไม่ใช่นะพี่ ผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารสนิยมแบบสูงๆหน่อยอะแต่ผมก็ คุยกับทุกคนง่ายถ้าใครเข้าใจผมถ้าใครรู้ผมแบบดิฟดิฟลึกๆเนี่ย จะรู้ทันทีว่าผมเป็นคนยังไงตรงตรงตรงนะพี่ ผมไม่ตอแหลผมเป็นคนพูดแบบตรงๆถึงจะแรงก็ช่าง อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับ แม่งเมาเหมือนกันเว้ย คือถ้ากินไอ้ตัวเนี้ย คือมัน feel มันเหมือนแบบว่าน้ำอัดลมผสมโซดา เออ มันก็เหมือนแบบธรรมดาธรรมดาพี่ แต่พอกินไปแล้วอีก คือรอสักสิบนาทีแม่งมึนจริงๆอ่ะ ผมก็นึกว่าแม่งหลอกลวงอ่ะ เออ แอลกอฮอล์ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผม โอ้ มันจะเมาได้ไง คือผมจะบอกเลยนะครับว่า อะไรที่เป็นแอลกอฮอล์คือแม่งจริงเมาหมด แต่ไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่ดี ดีพี่ มันทำให้กินข้าวอร่อย เนี่ย ข้อดีของมัน แต่ไม่ใช่ว่าเรากินแบบว่าไม่รู้การไม่รู้งานแบบว่า กินแบบเละเทะ ไม่ใช่พี่ ผมกินแบบว่า อ่ะ พอมันรู้สึกว่ามันมึนมันง่วงนอนแล้วคือพอจบนะครับ ผมไม่เอาแบบว่ากินเละเทะไปข้าง ไม่ใช่ ไม่ใช่สไตล์ผม สไตล์ผมคือแบบว่ากินแล้วแบบ ถ้ามันไม่ไหวก็คือพอ เออ ใช่ไหม ผมไม่ใช่สไตล์ที่แบบว่ากินปุ๊บ เออ ไอ้เหี้ยต่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ ก็มีคนมาใหม่เข้ามาดูสวัสดีครับนะครับ จะบอกว่าถ้าดูไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่ได้ ผมไม่ลบนะครับ คลิปนี้ผมไม่โฆษณาโฆษณาอะไรด้วย ผมบอกตามความรู้สึกนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เออ บอกตามจากใจของเราจริงๆอ่ะนะ ว่าเราพูดอะไร ผมไม่อายด้วยนะครับ มึนชิบหาย มึนแบบนิ่มนุ่มๆอ่ะพี่ จริง เห็นว่ามันแบบว่า เครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ไหม มีสิพี่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่มีได้ไงอ่ะ เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ พี่ พี่เห็นไหมอ่ะดูใกล้ๆ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ทำมาอะไรครับ อ๋อ ทำบริษัท เออ เกี่ยวกับยาครับ พวกแพ็คยา ผลิตยาเงี้ยครับ พวกยาอาหารเสริมครับ แต่เป็นลูกจ้างเขานะ ผมไม่ใช่นักธุรกิจอะไร ไม่ใช่นะครับ สี่ทุ่มหกนาทีแล้วนะแต่แม่งก็มึนเป็นจริงอะนึกว่าแม่งไม่มึนเป็นเหล้าลำที่แบบว่าผสมมะนาวนะครับ ผมอยู่ได้แป๊บหนึ่งนะ ผมอยู่ไม่ถึงห้าทุ่มเพราะเขาเคอร์ฟิวนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตามล่าผมอีกนะครับ ไม่เอานะครับ ถ้าใครมาเจอผมไลฟ์สดตอนนี้คือจะคิดว่าผมเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรนะ ผมตาค้างอยู่เยิ้ม ไม่ได้ค้างเยิ้ม เพราะว่าโดนเหล้านะครับ มึนที่หาย จะบอกแล้วคนว่า คนเราเกิดมาครั้งเดียวมันต้องลองอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ถ้าเราปล่อยผ่านมันไปคือถ้าโอกาสมันผ่านไปแล้วนะครับ มันก็คือผ่านไปเลยเออ เมายัง พี่ดูตาผมพี่พี่ก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงอ่ะนะพี่โต้ผมบอกเลย เมาไม่เมาดูแต่หน้าผมก็รู้ตอนนี้ <laughs> คือแม่งไม่มึนเหล้าเบียร์เออเหล้าลำคือมันแบบว่าเหมือน ลงเรื่อยๆ มีหลักการครับผมครับพูดตรงๆ ใช่พี่คนเรามันต้องพูดตรงๆพี่มันไม่ใช่ว่ามา ทำตัวแบบพูดแบบเหมือนเด็กน้อยไม่ใช่พี่ ใช่ไหมครับเออ ถึงแม้ผมจะเป็นคนลักษณะไร้สาระผมบอกเลยนะว่า ผมไม่ใช่คนพูดเด็กน้อยพี่ นะผมอาจจะบ้าหน่อยอาจจะเป็นคนที่แบบรสนิยมไม่เหมือนใคร แต่ผมรับประกันเลยว่าผมพูดอะไรผมจริงใจจริงนะถึงผมจะลักษณะเพ้อเจ้อแต่ผมก็จริงใจนะ ผมไม่ได้ไปพูด แบบว่าทำอย่างพูดอย่างนี้ทำอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สไตล์ผม แต่ผมจะพูดกับคนที่แบบว่ารับผมได้นะครับใครรับไม่ได้คือสมัยนี้นะ เอาตรงๆนะ ผมเดินหนีออกหมดแล้ว สวัสดีครับพี่กี้ คือแบบว่า เราหนีคนที่เขาแบบ ไม่ชอบเราดีกว่านะ ใครที่แบบว่าเขาชอบเราเราก็ควรแบบจดจำเขาไว้นานๆนะครับ ควรแบบ ทำอะไรให้เขาดีๆนะครับถ้าเขาคิดดีเราคิดดีแต่ถ้าเขาคิดไม่ดีกับเราเราก็เออเฉยๆ นะครับอยู่ของเรา จะบอกนะครับว่าการที่เราตามหารักแท้ใช่ไหม ตอนเนี้ยตอนที่เรายังไม่พร้อมผมแนะนำนะอันนี้สำหรับผมพูดจากใจจริงก็คือ อย่าตามเลยครับ สิ่งที่ต้องตามนะครับอันดับแรกนะสำหรับตัวเราเองก็คืออนาคตครับ ถ้าเรามีพร้อมทุกอย่างอ่ะเออใช่ไหมอนาคต เดี๋ยวอันดับสองอันดับสามอันดับสี่มันก็ตามมาเองนะครับ มันไม่มีหรอกที่จะ ไม่มีอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ตามเรามาอนาคตเราต้องเอาไว้ก่อน นะครับ เราต้องสร้างอนาคตของเราก่อนนะครับ ไอ้เรื่องที่แบบว่าไปตามคนอื่นเหมือนอย่างเช่น มีเพื่อนเพื่อน มีแฟนไหมคะมีครับฟัง บนเพดานครับ กับตั้งโต๊ะแต่ตั้งโต๊ะนี้ลาไปแล้วครับจากโลกนี้ไปแล้ว ตั้งโต๊ะก็คือแบบว่า พัดลมนะแฟนนะผมอะแฟนผมอยู่บนเพดานแบบตั้งโต๊ะเหลือแต่เพดานครับตอนนี้ มีแต่แฟนพัดลมครับแต่แฟนแบบคนไม่มีนะครับ ผมเป็นคนรักสันโดษเพราะว่าเอาจริงๆผมก็อยากมีแต่ผมอยู่กับใครไม่ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะผมไม่พร้อมด้วย ถ้าไม่พร้อมเนี่ยคือ ผมไม่อยากมีหรอกพี่ผมบอกเลย มีทำไม มีไปก็ งั้นๆครับ ต้องหาอนาคตไว้ก่อนนะครับ จริงๆนะผมว่า มีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่แบบว่ามีความสุขที่สุดจำไว้เลยนะว่า คนคนนั้นคือ คนคนนั้นคือคนเมานะครับจำไว้เลย คนเมาคือแม่งไม่ต้องไปแบบว่าคิดเหี้ยอะไรมากอะ เมาแล้วนอนนะพี่เนี่ยมันก็สุขแล้ว ใช่ครับแฟนที่แบบว่าพัดลมครับ จำไว้เลยพี่ คนเมาแม่งมีความสุขที่สุด เพราะอะไรแม่งเมาแล้วก็นอนเออไม่ต้องไปคิดมากอะไร เมาแล้วไปคิดมากอะไรอ่ะเออนอนหลับสบาย นะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งผมจะกลับแล้วนะเพราะว่าเขาเคอร์ฟิว นะ อยู่นานไม่ได้หรอก เขามาตามล่าผมอีก คนไร้ค่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ผมสี ยี่ห้ออะไรดูก่อนพี่บาคาร์ดี้ เฮ้ย เชื่อไม่ไม่เมานะเมาจริงเนี่ย ไม่ได้ทำท่าไม่ได้แกล้งด้วย พูดถูกใจให้บาทหนึ่ง สิบบาทไปพี่ค่ะค่าน้ำน้ำ น้ำเปล่าก็ยังดีพี่ เอาไว้ต่อชีวิต พี่สมศรีเดี๋ยววันไหนว่างๆคือถ้าเจอกันเดี๋ยว กินเบียร์กินเหล้าด้วยกันนะ ถ้าสมมุติว่าพูดเรื่องเหล้านะผมจะขอจัดแบบของผมเองผมก็จะซื้อแบบในแนวของผมพี่ก็ซื้อแบบเบียร์แบบ ลีโอก็ได้ นะ เอาง่ายๆแต่ผมแบบจะเอาแบบรสนิยมสูงๆหน่อยผมจะจัดของผมเองเข้าใจใช่ไหม เออผมพูดเลย ผมชอบอะไรที่แบบแบบแปลกใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่ออฟ พี่ออฟทักทายน้องชายได้นะ กลับได้พี่ กลับได้ครับ พี่ออฟผมมีอะไรจะบอกพี่ เนี่ยพี่ ไอ้เหี้ยแม่งเมาจริง ผมนึกว่าแม่งโกหกผม นึกว่าเออมันเป็นเลมงเลมอนนึกว่ามันไม่เมามันเมาจริงๆพี่ ไม่ได้แกล้ง อันนี้เรื่องจริงนะแต่มันเมาแบบไม่ปวดหัวไม่ แบบเวียนอย่างเงี้ยมันเมาแบบค่อยๆแต่แม่งเรื่องจริง ราคาหกสิบเก้าบาทไปซื้อเลย เนี่ยเหลือเหลือประมาณแค่นี้ใกล้หมดแล้ว ผมกินเรื่อยๆสวัสดีครับพี่สุชน หนึ่งทุ่มแล้ว เพลแล้วสักเกือบยี่สิบหรืออาจจะไปแล้ว ใช่ครับกินคนเดียว คนเดียวก็กินได้พี่ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีกลุ่มนะครับ แต่ก็กินกลุ่มได้ แต่ถ้ากลุ่มเขาเข้าใจผมผมก็จะเข้าไปแจมกับเขาด้วยได้ แต่ถ้าทำให้เขาไม่มีความสุขจำไว้นะครับว่า ผมจะไม่เดินเข้าไปนะครับ ฟังนะพี่ คนเราเกิดมานะ ต่อให้มีคนรักมีคนเกลียดมึงก็ตายอยู่ดีสู้สร้างความสุขสู้ทำอะไรแบบด้วยตัวของตัวเองดีกว่านะครับ ไม่เดือดร้อนใครแค่นี้พี่ สมองไม่ต้องคิดอะไรมากคิดอยู่เรื่องเดียวเรื่องงานก็พอแล้ว จริง นะครับ ใช่พี่มีโอกาสได้กินด้วยกัน แต่พี่จัดแบบของพี่นะโอเคนะแบบว่าผมเป็นคนชอบสไตล์พวกตะวันตกพวกฝรั่งนะ ผมก็จัดแบบของผมพี่ก็จัดแบบของพี่อันนี้คือคุยรู้เรื่องนะครับ แบบว่ายกด้วยกันน่ะแต่คือคนละยี่ห้ออย่างนี้ก็ได้แต่ก็ชนกันได้ หรือไม่ก็ถ้ากินลีโอก็ลีโอก็ได้เพราะผมชอบเบียร์ลีโอนะถ้าของไทยนะ ลีโอมันกินง่าย ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบว่าง่ายแต่ก็เมาได้อย่างเงี้ย เนี่ยคือรสนิยมผม พี่อะตอนไม่เย็นโคตรแรงเลย ตอนบาคาร์ดี้แบบ พี่เหล้าขาว เออใช่ครับขอบคุณมากครับพี่สายฮา พี่เหล้าขาวเหรอครับพี่ อะไรนะพี่สยามไทยนะครับ ใช่พี่สยามไทยเหล้าขาวแน่นอนแรงนะครับ ไม่ใช่ว่าแม่งไม่แรง มันแรงแบบกลิ่นเหมือนแบบจี๊ดนิดเดียว มาด้วยด้วยชน เหมือนที่เขาว่าเหล้าทุกอันแม่งมีแอลกอฮอล์หมดนะ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะ จำไว้พี่ การกินเหล้ากินเบียร์แบบมีความสุขนะ เอาแบบเข้าเรื่องเลย เราถ้าสมมติว่าไม่มีเพื่อนกินไม่เป็นไร คิดแค่ว่ากินให้นอนหลับ นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ไปทำงานเนี่ย กินแบบมีความสุข สุขจริงพี่ นะครับ เราต้องคิดได้แล้ว เราโตแล้ว จากสี่ทุ่มอะไร มันจะห้าแล้วเนี่ย สี่ทุ่มผ่านมาแล้ว อร่อย เฉียเลย คือมันเริ่มหมดฤทธิ์ละ มันเหลือเนี่ยแค่นี้ อาหารมาข้างหลัง มีบอกอยู่นี่ไหม สวัสดีครับ พี่นิน เฮ้ยพี่ ขาวผมไม่ถนัด ถ้าผมกินเหล้าขาวผมจะไปกินในนี่ พวกไอ้กอร์ดอนกิลเบย์อย่างเงี้ยวอดก้า นะ ถ้าสี่สิบผมยอมรับ ผมยอมแพ้พวกพี่ทุกคนเลย ผมไม่ถนัดกินสี่สิบดีกรีนะครับ ผมไม่กินนะ อันนี้ยอมรับ ผมยกธงขาวให้เลย เนี่ยธงขาว ผมยอมแพ้ คือผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องไปยึดติด สวัสดีครับน้องรัก เออ พี่ชายครับ คือผมไม่ได้ยึดติดนะ แบบว่า ต้องกินให้แบบ ขี้แตกอะไรเงี้ย กินแค่แบบว่าให้นอนหลับสบายแค่นี้พี่ บอกทุกคนเลยว่าการกิน พวกแอลกอฮอล์แบบมีความสุขคือ กินแล้ว แล้วก็นอนนะครับ กินแล้วนอน เวลามันเกิดอาการแบบไม่ไหว ก็อย่าเดินไปที่อื่นนะครับ อย่าคิดที่แบบว่าฝืนตัวเอง ลองให้แบบว่าเออไหวจริงๆนะ เพราะชีวิตเรามันมีค่ายิ่งกว่า เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เหล้าลำเนี่ย ตอนแช่เย็นแม่งกินง่าย มันก็แทบทุกอันแหละนะ เย็นก็ต้องกินง่ายอยู่แล้ว นี่คือว่า เฮ้ยนาทีเดียวเดี๋ยวไปแล้ว นาทีเดียวเดี๋ยวไปแล้วจะหมดเวลา มา นิดเดียวยก ครับก็ สุดท้ายแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมผมนะครับ ก็ขอให้ หลับฝันดีนะครับคืนนี้ ไปแล้วพี่คือพรุ่งนี้ทำงานผมกินรู้เรื่องนะก็มีอะไรคุยกันใหม่ได้ผมไม่ได้ถือว่าไม่คุยไม่ได้หยิ่งนะ แต่เรื่องงานมันต้องมาก่อนนะครับ คนเราคิดเรื่องงานอันดับหนึ่งดีแล้ว ขอบคุณที่มาดูผมนะครับ ก็คลิปนี้ดูย้อนหลังได้นะผมอัดไว้ ขอบคุณทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับลาแล้วครับ